สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวผู้ไทยชาวสวนนะคะ สาวผู้ไทยก็ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันเนื่องจากไม่สบายนะคะ เป็นไข้หวัดลงคอค่ะ วันนี้ก็เสียงสาวผู้ไทยจะแปลกๆหน่อยนะคะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ ที่เราเลี้ยง แม่สีนวลมานะคะ วันนี้นะคะ สาวผู้ไทยก็ได้ตัดสินใจ ปล่อยนะคะวัวออกจากคอกเพื่อมาเล็มหญ้านะคะ เหตุผลที่ทำไมถึงปล่อยให้ออกมาเล็มหญ้านะคะ เพราะว่า แม่สีนวลนะคะ เป็นวัวที่อยู่ในคอกมานานเนาะ เจ้าของเดิมของเขานะคะ ก็คือจะขังคอกอย่างเดียวรวมกับเพื่อนๆเลยนะคะ พอสาวผู้ไทยตัดสินใจซื้อเนาะ เพราะว่าเขาผอมมาก สาวผู้ไทยก็เลยคิดว่า อ่า ถ้าอ้วนแล้วจะขายนะคะ แต่ทีนี้สาวผู้ไทยเลี้ยงมาสี่วันนะคะ เขาก็มีอาการเป็นสัดค่ะทุกคน ก็คือแบบเป็นสัดไวมากเนาะ สาวผู้ไทยก็เลยเปลี่ยนแผนว่า ถ้า ถ้ากลับสัดไวนะคะ สาวผู้ไทยจะเลี้ยง เพื่อขยายพันธุ์เลยนะคะ เลี้ยงเพื่อเอาลูกเขานะคะ เพราะว่าโครง โครงสร้างเขาก็ดี เขาน่าจะให้ลูกสวยนะคะ มีลูกมาแล้วสองตัวนะคะ ตัวนี้ สาวผู้ไทยก็เลยตัดสินใจปล่อยออกมาเล็มหญ้านะคะ ซึ่งเขาก็เล็มเป็นนะคะ ทุกคน เขาเล็มเป็นนะคะ ตอนนั้นสาวผู้ไทยให้พ่อบ้านพาลงมาทางนี้นะคะ ก็คือทางนี้จะจะหินเยอะมากนะคะ เขาก็ล้มนะทุกคน เพราะว่าเขายังไม่ค่อยมีแรงเนาะ สาวผู้ไทยก็เลยเปลี่ยนลงมาเป็นทางนี้นะคะ อันนี้หินไม่เยอะนะคะ ก็ลงมาถึงจุดหมายได้อย่างปลอดภัยนะคะ เราจะล่ามนะคะ เราจะล่ามทุกตัวเลย เพราะว่ากลัวเพื่อนๆทำร้ายนะคะ เนื่องจากเขายัง ยังผอมอยู่นะคะ ซึ่งเขาเขาเล็มหญ้าเป็นนะคะ ทุกคน เขาเล็มหญ้าต่ำเป็นนะคะ ถือว่าโอเคมากนะคะ ที่สาวผู้ไทยปล่อยให้เล็มหญ้า เพราะว่าอยู่ในคอกสาวผู้ไทยส่วนใหญ่จะ เน้นเป็นเลี้ยงปล่อยทุ่งปล่อยเล็มหญ้าอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ เราไม่ได้แบบเน้นเน้นขังคอกเพื่อให้หัวอาหารหรือว่าเกี่ยวหญ้าให้กิน นะคะ ถ้าสมมุติว่าเอ่อเป็นวันวันฝนตกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราค่อยจะหา เกี่ยวหญ้าเอาฟางให้กินนะคะ แต่ถ้ามีหญ้าอย่างนี้ให้เล็มสาวผู้ไทยก็จะปล่อยให้เล็มอย่างนี้ทุกตัวเลยนะคะ ก็คือทุกทุกตัวสาวผู้ไทยจะทำแบบนี้เลยค่ะ ก็คือ จะให้เขาอยู่ในคอกเพื่อศึกษาพฤติกรรมกันก่อน ว่าง่ายๆก็ทำให้ให้เขาเคยเคยชินคุ้นหน้าคุ้นตากันก่อนนะคะ แล้วสาวผู้ไทยค่อย ปล่อยออกมาให้เขาหากินอย่างนี้นะคะ ก็ไม่ได้ออกมาหลายวันนะคะ เป็นสิบวันนะคะ หญ้าก็ ก็เริ่มเขียวค่ะ เนื่องจากน้ำลดนะคะหญ้าก็ก็เริ่มเขียวแล้วนะคะปกติสาวผู้ไทยก็จะเลี้ยงอย่างนี้แหละค่ะ เลี้ยงรอบหนองอย่างนี้นะคะน้ำจะลดลงไปเยอะมากแล้วก็ จะเริ่มมีหญ้านะคะมี ผักบุ้งค่ะผักบุ้งน้ำผักกระเฉดนะคะที่มัน แทงยอดขึ้นมาใหม่มันก็จะเขียวแบบรอบสระเลยนะคะถ้าน้ำแห้งแล้วนะทุกคน ก็ถือว่าโอเคนะคะเขาเป็นวัวที่ไม่เลือกหญ้าเขาเล็มเขาเล็มหญ้าต่ำเป็นก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับคอกสาวผู้ไทยนะคะ เพราะว่าสาวผู้ไทยเคยซื้อวัวที่ไม่ถึงกับผอมขนาดนี้เนาะแต่ว่าเป็น เป็นวัวแม่ใหม่นะคะสรุปก็คือมันมันหมันนะคะเขาจะเลือกหญ้ามากหญ้าอย่างนี้เขาจะไม่ค่อยเล็มนะคะ วันนี้เด็กๆก็ชอบใจแหละค่ะกินต้นกล้วยมาหลายวันแล้วนะคะวันนี้ได้กินหญ้าได้เล็มหญ้านะคะ เห็นไหมคะทุกคนก็คือแบบ สาวผู้ไทยคิดว่าเขาจะเลือกหญ้านะคะแต่เขาไม่เลือกเลยนะทุกคนเขาเล็มหญ้าเก่งมาก แต่เราจะไม่ปล่อยให้นะคะเราเราจะล่ามไว้นะทำเชือกไม่ยาวนะคะเพราะว่า น้ำสาวผู้ไทยจะตักลงมาให้เขากินเองเราจะไม่ให้เขาลงไปกินน้ำในหนองนะคะเพราะว่ากลัวเกิดอุบัติเหตุเนาะ แบบกลัวเขาอ่าขึ้นจากน้ำไม่ได้นะคะ สาวผู้ไทยก็เลย จะให้เขาเล็มอยู่แบบนี้แหละค่ะ กินหญ้าน่าน่าจะมีมีแรงนะคะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขออภัยนะคะสำหรับเสียง อาจจะฟังรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างนะคะเนื่องจากไม่ไม่ค่อยสบายนะคะ ท่านใดที่มีเทคนิคนะคะการเลี้ยงวัวผอมๆอย่างนี้ให้อ้วนไวๆก็สามารถแนะนำสาวผู้ไทยเข้ามาได้นะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะติดตามแม่สีนวลต่อไปนะคะว่าจะนานแค่ไหนถึงจะอ้วนและดูดีขึ้นกว่านี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ